สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ ไปเก็บเห็ดผึ้งกันวันนี้ บอนเห็ดผึ้ง มาดูเห็ดผึ้งตัวนี้เป็น นั่นลูกพี่ครับลูกพี่ริว วันนี้เห็ดผึ้งหัวแดงนะจ๊ะ
ผึ้งหัวแดง
เนี่ยหัวแดงหัวเขาก็จะแดงขาก็จะออกแดงๆด้วย อร่อยนะเนื้อเขาจะแน่นนะเห็ดผึ้งหัวแดงจ้ะ
ดอนเห็ดปลวกเข้าค่ะ เจอช้าไปนะ ดอกอ่อนๆมั้งไหมครับ เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ขาสวย ขาวจั๊วะ อ้วนมากเห็ดเผิงเนาะ หัวก็ขึ้น แต่ว่า ป่วยมาเลยนะดู นี่ สวยๆอย่างนั้นนี่ ดี สวยมาก สวยมากค่ะ สวยจน ไป ใช่ไหม Duktig.
เห็ดผึ้งได้บ่หลายครับ เอามาทอดนะ ทอดเนยนะทุกคน ทอดเนยจ้ะ ทอดประมาณสุกนี่แหละค่ะ นี่ก็จะใส่เนยลงไปแล้วก็แม่ขวัญก็จะหั่นเห็ดลงไปเลย หั่นเห็ดลงไปทอด หั่นก็หั่นแผ่นประมาณเส้นหนึ่งอะค่ะ ความหนา อร่อยมากนะทุกคนหวานหอม อันนี้ที่ค่อนข้างแก่แล้วแต่เป็นเห็ดผึ้งหัวแดงจ้ะ เขาจะแน่นๆนะ ทอดอร่อยค่ะ หวานจ้วย หวานจ้วย แม่ขวัญก็จะหั่นลงทอดเนยในเนยอย่างนี้นะทุกคน เนย ในพริกไทยนะคะ พริกไทยดำ โรยลงไปแล้วก็รสดีค่ะ โรยผงปรุงรสนะ จะนัวๆเค็มๆนะ แซ่บจน ใครไม่กินก็ใส่เกลือเล็กน้อยก็ได้นะคะ โรยเกลือ แต่แม่ขวัญใส่เป็นรสดีผงปรุงรส ทอดพอกะมันสุกอีกข้างก็กลับ กลับอีกด้านเราก็ โรยพริกไทยด้านที่ยังไม่ได้โรยนะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ เกลือเล็กน้อยหรือไม่ก็แม่ขวัญใส่รสดีนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะ โอเค แค่นี้ก็ เรียบร้อย ร้อยมาชิมกันนะคะ อร่อยมากหอมแล้วก็ อร่อยค่ะ หวานนะ เนื้อเห็ดเขาจะหวานหวานนะ หวานก็ไกลอีกนะทุกคน เห็ดผึ้งหวานหวานนี่หลี เย็ดเจอ เลิศเลย